ป๊าทุกคนนะ อันนี้คือหน่อไม้ไผ่ เอาเมนูมื้อนี้กะต้มหอยทำนี่ทุกคนเลยอาหารบ้านๆเฮา สบายดี เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็สบายดี เอฟ ซี เมิดสู่คู่ทุกคนบ่ว่าแต่อยู่ไกลอยู่ไกลคือเก่านะที่ติดตามเบ้าทองสีมาตลอด ก็หลังจากที่ พูดเข้าเพลงแล้วทุกคนเลยนะ แดดก็แห้งทุกคนนี่ก็ประมาณอยู่สิบโมงปลายๆ บ่าวทองสีก็สิย่างเลาะหาหอยหาผัก แถวแคมไห้นี่แหละนะแถวแคมไห้แถวโห้ยบ่าวทองสีโห้ยไห้บ่าวทองสีเลยทุกคนเลยนะ หากินก่อนทุกคน การยังค่าพูดเข้าทุกคนเลยนะ ยังบ่ทันได้ไปใส่ นี่แหละสีเลาะหาเก็บหอย เก็บผักน้ำเก็บผักกูดนะ ถ้าว่าเห็นทุกคนนะเลาะหาท่านี้แหละ พอได้ต้มตอนเทงเนี่ยนะทุกคน เด้ทุกคน พอได้กินนะหอยในโซลายมาอยู่แถวหญ้านี่แหละทุกคนเลยนะ เอาหาลอกเก็บอันนี้คือหอยเชอรี่เด้อทุกคนเด้อนะมันเป็นหอยปังนะเขตบ้านทองสีอยู่นี่หอยปังบ่ซูมี เด้ เอ๊ะ ได้หลายเติบเลยนะทุกคนนะ โหยอันนี้ก็จะเป็นโหยหยังนะทุกคนบ้านทองสีก็ยังมีอยู่จักซื้อโหยตัวนี้นะพระผู้พระนี้มาทุกคนนะ พระให้บาตองสีมาพระตองสีก็ลืมจักโหยอย่างเขาว่านะโหย โหยตะเมาโหยอย่างนะ เด้มีผักกูดพร้อมนะทุกคนผักกูดป้ายอดงามๆตัวนี้โอ้ยกำลังออกเลย เด้หอย เด้บอลละหน่วยสองหน่วยนะเก็บโฮมกันทุกคน ผักกูดกะ ชาวบ้านเพิ่นผู้ที่มาหูดเขาเนี่ยเพิ่นก็เอาหากินคือกันทุกคนก็เนื่องจากว่าหลายคนอยู่เขตนี้ทุกคนเอ้ยอาศัยกินหน่อไม้ หาหอยนะทุกคนเอ้ยประเภทปลานี่ก็บ่อยากปานใดแล้วทุกคนเอ้ยหน้าทรงนี้นะ ป้าทุกคนนะ อันนี้คือหน่อไม้ไผ่ นี่คือซีเมนต์ก่อนี่ชาวบ้านเพิ่น มาไม่ถึง เห็นแต่หน่อไม้ไผ่ เป็นสิบปลายโด่งทุกคน นะเนื่องจากว่าคือซีเมนต์ทรงนี่ชาวบ้านมันหูดเข้าทุกเลยนะ แต่แต่แต่ละเธอผ่านมานี่เขาเจ้าไปหาเอ็นไม้แห้งนะขายให้เวียดแต่ว่าคือบ่าวทองสีว่าเลยทุกคนเลย คือซีเมนต์ทรงนี่ชาวบ้านเพิ่นยังข้าวไว้ ข้าหูดเข้าเบิ่งขนาดหน่อไม้ป๊อโต ทุกคนผักหนามมีแต่ยอดงามๆนี่ตัวนี้นี่ นะนี่ อืม นี่ อืมได้หลายเติบทุกคนเลยนี่ ผักหนาม นี่ ธรรมชาติสดๆนี่ผักนี่ทุกคนเลย เอาทุกคน หลังจากเราได้หอยแล้วก็เราก็สิมื้อเอ็ดเมนูอยู่เฮิรนแล้วทุกคนเลยนะ ก็ยังมีฮู้ว่าสิเอ็ดแนวเลอกินบางที่ก็อ่อมบางที่ก็ต้มบางที่ก็ก้อยนะไปเบิ่งตัวจริงทุกคนนะ เอา บ่าวทองสีย่างมาก็ไกลเติบทุกคนป ระมาณอยู่หลักปลายไปปลาย นี่แหละอาหารกินบ่าวทองสีทุกคนเอ้ยอาหารแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบง่ายๆเลย นะ โอ้โห เบิ่งทุกคนมะนาว นี่คือมะนาวพันธุ์ทุกคนเลย นะ นี่คือผักน้ำผักน้ำก็ต้มเอา บ่าวทองสีต้มใส่ใบสีดาทุกคนเลย ผักโบโหคิงใส่พร้อมกันเลย เอาเบิ่งก่อนทุกคนพดเลยบอก โอ้โอเคโอเค แจ่วส้มมะนาวทุกคนเอ้ย นี่ อยู่ไอ เอาเมนูมื้อนี้กะต้มหอยทำนี่ทุกคนเลยอาหารบ้านๆเฮา มาทุกคนมา นี่เมนูก็สำเร็จแล้ว ต้มหอยมื้อนี้ เข้ามา หลังจากเลิกที่หูดเข้ามาทุกคนนะ อยากเข้าละ ถึงขี้เลย อืมบ่ออกขี้มันเลย แซ่บทุกคนเลย กินข้าวตอนสวยๆแซ่บ